สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ เดี๋ยวเราหมักดิน ยังไม่รู้จะปลูกอะไรแต่หมักไว้ก่อน ตรงนี้เราเอา ต้นมันปูออก ที่เราปลูกไว้ในวงบ่อซีเมนต์น่ะหม่องเนี้ย คือเรามีต้นมันปูหลายต้นแล้วใช่ป่ะตัดกิ่งปักชำทิ่ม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 ก็ติด ตัดกิ่งมาทิ่ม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  มันปูเนี่ยเขามีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะ มีสารต้านมะเร็งสูงเพราะฉะนั้น หามาปลูกกันนะจ๊ะ เด็ดไปกินเด็ดยอดอ่อนๆไปกินกับ ขนมจีนลาบน้ำตกซุปหน่อไม้ส้มตำได้หมดเลย เดี๋ยวเราก็จะหมักดินไว้ เราไม่เคยเปลี่ยนดินนะเห็นป่ะ หม่องเนี่ยเขียวไปหมดเลย เหมือนเดิม ก็อันนี้เป็นน้ำหมักอะไรป่ะ น้ำหมักสำหรับฆ่าแมลง น้ำหมัก พืชขมน้ำหมักใบขี้เหล็กน้ำหมักใบเนื้อนาที่เรา พวกน้ำหมักใบเนื้อนาน้ำหมักใบขี้เหล็กนี่แหละที่มันจะไป ฆ่าแมลงที่อยู่ในดิน <coughs> เทเลย เพราะเราหมักแล้วนี่เทแบบนี้เลยนะ นี่ เห็นไหม มีมดมีแมลงมีไข่มีอะไรก็แล้วแต่ตายหมดไม่เหลือ ไม่เหลือเลยจริงๆ เพราะมันเป็นสารพิษ พวกน้ำหมัก น้อยหนาน้ำหมัก ใบขี้เหล็กมันจะมีสารพิษ ที่เขาเอาไปทำกำจัดปลวกอะ เหมือนน้อยหนาที่หมักเอามาหมักเหาอะ อันนี้เป็นน้ำหมัก ผลไม้ นี่เป็นน้ำหมักเศษอาหาร เอาหมดเลย เทไปอย่างนี้ เนี่ยน้ำหมักผลไม้ก็เป็นกรดแมลงก็ไม่เหลือแล้ว <laughs> ไม่เหลือจริงๆเห็นไหมน้ำหมัก ผลไม้สารพัดน้ำหมัก เอามาหมักไว้ ปลูกอะไรมันก็จะได้ งามๆ เอาน้ำหมักฝาดๆมาฆ่าเชื้อโรคในดินด้วย กำจัดเชื้อแบคทีเรียไวรัส เชื้อราที่มันเป็นมีผล ต่อพืช แล้วนี่ต่อไปด้วยนี่เลยอึ๊บโอ้โหหมักอะไรกันขนาดนี้หมักไว้อย่างนี้แหละ เห็นไหม ยาวเลยใช้งานนี้ ทีนี้ก็ หมักไปยาวๆเลย เราใส่นี่ไปด้วย มะขามเทศ เอาเปลือกหมักได้หมดแหละทุกอย่างที่คนกินได้ เสร็จแล้วทำไงต่อเอาดินกลบ หมักเลย สูตรเด็ดของเราก็คือแบบนี้หลายคนก็ทำแบบนี้แหละไม่ใช่แต่เรา หลายคนที่เขา เนี่ยปลูกผักแบบปลอดสารเหมือนเราก็จะทำแบบนี้ ไม่ต่างจากเรา ยิ่งคนไหนที่ทำน้ำหมักเศษอาหารด้วยนะโอ้ย เอามาบำรุงดิน ลดราดดิน เติมธาตุอาหารให้ดิน เนี่ยหาอะไรมาโรยๆไว้ ก็ได้ กว่ารากจะงอกถึงก็ ย่อยสลายพอดี แต่เยอะนะเนี่ยใส่ทั้งน้ำหมักเศษอาหาร น้ำหมักผลไม้ เราคิดว่า อยากจะปลูกเพราะว่ารากน่าจะลงดินได้ถ้าเกิดปลูกไม้ใหญ่อะ ปลูกไม้กินผล มะยงชิดดีไหม เพราะว่ามองเนี้ยเขาไม่ติด เขาน่าจะสูงแต่ไม่ติดหลังคา คิดว่านะ หมักดินค่ะ เนี่ยเอามันปูออกไปแล้ว อึ๊บ มองนี้หอยทากก็จะคลานมานี่ ไหนดูซิ อันนี้เป็นมะเขือยาวมัน ติดลูกติดลูก มะเขือยาวมันของน้องหนวด มาวัดีเขาตาเที่ยแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอิน ใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมรี่เขาตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะ ไปหาซื้อได้เลยบอนสีไม้ด่างพืชมงคลต่างๆไปทักหา เดี๋ยวน้องหนวดมีเดี๋ยวเขาบอกเองพวกเราเป็นช่องที่ มีตัวตนคุณหน่อยบ้านไร่ของพยอม แม่บีปลูกผัก น้อยทำสวน น้องเอ9.9เกษตรอินทรีย์พวกเราทั้งนั้นเลย แล้วก็ที่สำคัญ เป็นคนที่ค้าขายสุจริตนะจ๊ะ ค้าขายสุจริต ไม่ต้องกลัวว่าจะโกง <laughs> เพราะว่า มีหน้าร้าน มีตัวตนมีที่อยู่แน่ชัด รับรองได้ไม่ต้องกลัวว่า ติดต่อซื้อไปแล้ว เงียบหายบล็อกไม่มี พวกเราทำอาชีพสุจริตเพราะฉะนั้นชีวิตพวกเราจะอยู่ได้อย่างมีความสุขถึงแม้ว่าเราจะ มีรายได้ไม่มาก ไม่ร่ำรวย แต่เราจะมีชีวิตอยู่แบบมีความสุข เพราะ เราซื่อสัตย์สุจริต ต่อหน้าที่การงาน ซื่อสัตย์ต่อลูกค้า คือซื่อสัตย์ต่ออาชีพตัวเองอ่ะ ใช่ไหม แค่นี้แหละเดินไปไหนเราก็อยู่ในสังคมได้แบบไม่ต้องหวาดระแวง ไม่ได้ทำธุรกิจสีเทาดำที่เดินไปไหนมาไหนอุ้ยระแวงไปหมดกลัว จะโดนล็อกตัวเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เพราะตัวเองทำเรื่อง ไม่ดี ทำเรื่องผิดกฎหมาย ถ้าทำเรื่องผิดกฎหมายชีวิตมันจะมีความสุขได้ยังไงเล่า เล่า เล่าเล่าเล่าร้อน มันจะแบบเร่าร้อนอยู่ไม่เป็นสุขหรอกชีวิตอ่ะ หากินกับพวกเราแบบเนี้ย ดี คือ มันกว่าจะได้เงิน มันก็เหนื่อย จริงๆ กว่าจะได้เงินแต่ละบาทมันเหนื่อย แต่ชีวิตมันจะมีความสุข ให้มันรวยให้ตาย รวยล้นฟ้า มันก็อยู่ได้แค่ โลง เล็กๆใบเดียว ไม่มีใครไปด้วย ไปคนเดียวด้วย สมบัติที่หามาได้ทำไงอ่ะ ตกเป็นของใครถ้าเป็นธุรกิจผิดกฎหมายก็ตกเป็นของแผ่นดิน รวยทำไมรวยเพื่ออะไร รวยจากอาชีพสุจริตธุรกิจสีขาวสิ ใช่ป่ะ ส่งต่อให้กับลูกหลานเหลนโหลน อันนี้ธุรกิจสีเทาดำจะส่งต่อให้ใครอ่ะ ฮะ ส่งต่อให้ใคร ส่งแต่ความทุกข์ ระทม ให้กับครอบครัวตัวเอง พูดแล้วเคยพูดไว้เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วอย่ามาทำแบบนี้10 ปีที่แล้วพูดเรื่องนี้ไว้ เพราะฉะนั้น ถ้าได้ยินแล้วจะรู้ว่าหมายถึงใคร อย่าทำธุรกิจสีเทาดำ คิดว่าคนอื่นเขาจะไม่รู้หรอ เขาตามเส้นทางได้นะจ๊ะ พูดแล้ว เตือนแล้ว มันคิดว่าจะรอดไปได้ยังไง อยู่อย่างหวาดระแวงอยู่งั้น จะสร้างภาพให้ดูดียังไงก็ไม่ได้ เขาตามเส้นทางการเงิน อยู่ดีๆร่ำรวยผิดปกติมันไม่ใช่แล้ว ดินเจ้าเอ๋ยข้าเคยอยู่ใกล้มาก่อน ดินอุ่นร้อนหรือเย็นก็เป็นเพื่อนฉัน ยามเมื่อเขาร้างไป ไกลใจก็ยังนึกวันวัน นี่อีกสักกี่วันถึง มา ดินอ้างว้างระทมคืนคมตรมเศร้า ดินก็เหมือนเช่นเรา รักเขาหนักหนา เขาเป็นเหมือนเจ้าดวงใจ ดินลิ <laughs> ทำไมหลงอีกล่ะ ดินเรียกเขาคืนมา มา บอกเขาเถิดดินขา ข้า คอย อภัย เถิด ดิน ได้แนบซบไอกลิ่น ดินนั้นอุ่นไม่น้อย อุ่นอกเขาอุ่นอกเขา เราก็พลอยอุ่นจากรัก ที่ฝังรอย อุ่นไม่น้อย ประทับใจ ดินช่วยซับน้ำตาข้าขอลา จาก ลาจากหรือลาก่อน ไม่รู้ร้องไม่ถูก อย่าลืมนะจ๊ะ มุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาหนึ่งสมองสองมือทำงานอาชีพสุจริตดีที่สุด นะจ๊ะ พวกเราต้องทำงาน อยู่ในกรอบของกฎหมาย นั่นแหละ ชีวิตมันจะได้มีความสุข อย่าไปโลภมาก อยากได้นู่นอยากได้นี่ อย่า มันเลยทำให้ชีวิตมันไม่มีความสุข เนี่ยมีชีวิตที่แบบพอเพียงคือตายไปก็ดูทรัพย์สมบัติสิใช่ไหม รถบ้านเอาไปไม่ได้สักอย่าง ตกเป็นของลูกหลานเหลนโหลนหมด ไม่มีหลานด้วยสิ มีแต่มีหลาน ลูกๆของ น้องๆพี่ชายพี่สาวอะไรเงี้ย ส่วนลูกสาวเรา คงจะไม่มีลูกแล้วมั้งแต่งงานไปปีกว่าแล้ว ไม่ยอมมีลูก เนี่ยทรัพย์สมบัติก็ตกเป็นลูกของลูกเรา เปลี่ยนมือหมดเปลี่ยนมือนะจ๊ะทุกอย่างเปลี่ยนมือ ไม่มีใครเป็นเจ้าของที่แท้จริง ทุกสิ่งทุกอย่างทรัพย์สมบัติรอบกาย ที่ดิน บ้านรถ คอนโด ของลูกหมดเลย เราแค่รอวันหมดอายุไขเท่านั้นเอง เท่านั้นจริงๆ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ทุกช่องให้ความรู้ ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวนเฮาฮ่าหวนหวน แล้วเธอะเละเทะมากเลย ทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา มองเนี่ย รอลุ้นว่าเราจะปลูกอะไรนะจ๊ะ อุ้ยกล้วยด่าง เขาไม่ได้ด่างหรอกเขาไม่ค่อยสมบูรณ์ รอกินกล้วยเล็บมือนางหม่องนี้นะจ๊ะทุกคน หม่องนี้เหมาะมากเลย เพราะว่าโดนแดด กล้วยเขาชอบแดดอยู่แล้ว นี่ก็ มะเขือเปราะ ปลูกไว้หลายต้นอยู่เนี่ยเดี๋ยวลูกเหลืองๆเนี่ยเก็บบี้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 ไปแค่นั้นเอง เดี๋ยวก็จะได้อีก เก็บก่อนเก็บก่อนนะจ๊ะ ไปแล้ว ทำไปเรื่อยๆนะพวกเราเหนื่อยก็พักแค่นั้นเองเหมือนเราอ่ะพอรู้สึกเจ็บตาเคืองตาเราก็หยุดแล้ว หยุดเลย ดูแลสุขภาพให้ดีสุดเท่าที่ทำได้ สุขภาพมาอันดับหนึ่งนะจ๊ะทุกคน สิ่งที่ เราหลีกเลี่ยงไม่ได้คือการเกิดแก่เจ็บตาย เราก็ขอแสดงความเสียใจกับช่องน้องเสดำด้วย เป็นกลุ่มเกษตรของพวกเราเองที่เสียชีวิต คือเราเพิ่งจะเห็นเขาโพสต์คลิป วันรุ่งขึ้นเขาเสียชีวิตซึ่งเราก็ไม่ได้ถามว่าเกิดจากอะไรนะ น้องตุ้ม ช่องเต่าหลงทางส่ง ทักมา ตกใจเหมือนกันเพราะพวกเราเป็นกลุ่มเกษตรที่ติดตามกันมา 4-5 ปีแล้ว คือ ทำช่องกันมา 4-5 ปีเนี่ยกลุ่มพวกเราเนี่ย คือตกใจ ที่บอกว่าจากโลกนี้ไปแล้วอะไรเงี้ยเราก็ พอดีเราหยุดทำช่องไป2 วันตอนนั้น เพราะเจ็บตาเคืองตา2 วันหรือ3 วันเนี่ยเจ็บตาไงก็เลยหยุด เปิดมาอีกทีนึง ตกใจเลย นี่แหละชีวิตมันไม่มีอะไรแน่นอน ก็ให้ดูตัวอย่างไว้ อย่างเราเนี่ย ใครจะไปรู้คืนนี้เรานอนหลับไปพรุ่งนี้เราอาจจะไม่ตื่นอีกเลย นี่คือสิ่ง ที่มันไม่มีอะไรแน่นอนกับชีวิต เหมือนเพื่อนเราเห็นป่ะนัดกันจะไปงานศพ นัดกันไปจะไปงานศพงานเผาศพ วันนั้น แต่กลายเป็นเพื่อนเป็นศพไปเพราะมีอาการ หลอดเลือดตีบหลอดเลือดหัวใจตีบ เฉียบพลัน ซึ่งมันไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆ ที่แน่นอนคือไปอยู่ที่เดียวกันทุกคน สัจธรรมชีวิตท่องเอาไว้ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน ชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ตัวเราเองก็แก่เฒ่าชราลงทุกวัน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  รอวันหมดอายุไขเช่นกัน นี่เดี๋ยวก็เอาไปบี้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  บี้ลงดินมองไหนมีดินก็เอาไปลงให้หมด ชีวิตมัน เอาแน่นอนไม่ได้ อยู่ให้มีความสุข ทำอะไรก็ได้ให้มันมีความสุขไม่เดือดร้อนใครไม่ได้สร้างปัญหาให้ใคร ไม่ไปทำให้ใครเดือดร้อน เท่านั้นพอแล้ว เก็บแล้วนะจ๊ะ อันนี้ของคุณหน่อยบ้านไร่พยอม เนี่ยหมูเสือเนี่ยไปติดต่อซื้อ กับคุณหน่อยได้นะ คุณหน่อยขายต้นไม้เพราะฉะนั้นไปติดต่อที่ช่องหน่อย บ้านไร่พยอมได้ คุณหน่อยให้มาแล้วก็ขยายได้ไม่รู้จบเนี่ย เดี๋ยวขยายต่อไปเรื่อยๆโอ้ยร้อนร้อน ไปเลยเด้อ เดี๋ยวเหนื่อยมากๆเราก็หยุด ปล่อยคลิป แล้วก็พักสายตา พักผ่อน เท่านั้นเอง รอ อีก4 ปี จะได้เงินเดือนละ 3,000 วัยชรา <laughs> ถึงตอนนั้นก็น่าจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงดีขึ้นนะสวัสดิการรัฐ <laughs> ฝันไปก่อน ไปแล้ว สู้ไปด้วยกันนะจ๊ะ แค่นี้นะ